สวัสดีค่ะ อยู่กับวไล รักษ์พรรณไม้เช่นเคยนะคะ หลังจากที่ฝนตกแทบทุกวันเลยนะคะ ฝนตกหนักมาก บอนสีที่อยู่ในตู้ก็จะมีความสวยงามเป็นพิเศษค่ะ หลังจากที่มีปัญหาเชื้อราต่างๆ ซึ่งแก้ไปหมดแล้ว บอนสีเหล่านี้ก็มี ความเจริญเติบโตและสวยงามมากๆเลยค่ะ นอกจากจะชมความงามของบอนสีต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ เรายังมีบอนสีอีกหนึ่งตัวที่อยากจะมาเล่าเรื่องราวอันน่าสงสาร ของ ชื่อของนางนะคะ มีประวัติเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าสงสารมากเลยค่ะ บอนสีต้นนั้นก็คือตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีชื่อว่านางสวาหะนะคะ นี่นางสวาหะเป็นบอนสีในตับรามเกียรติ์นะคะเพื่อนๆค่ะ ทรงใบยาว หูค่อนข้างใหญ่และกว้างนะคะ ใหญ่ หูกว้างใหญ่สะโพกกว้าง ใบขอบใบสีเขียวขี้ม้า กัดสีชมพูระเรื่อกลางใบนะคะ เกือบเต็มใบสวยงามมากๆเลย เส้นกลางใบก็ เป็นสีชมพูระเรื่อ ออกไปแล้วก็ที่ชัดเจนคือ สีเขียวขี้ม้าเหมือนกันค่ะ บางเส้นเล็กๆก็จะเป็นสีชมพูระเรื่อนะคะ ซึ่งเป็นสีที่คลาสสิกและสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลักษณะก้านใบก็จะสีเดียวกันกับขอบใบเลยนะคะ เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ และก็มีสะพานที่เป็นสีเขียวเข้มด้วยนะคะ สะพานจากโคนต้นจนถึงโคนใบเลยนะคะ ที่ว่านางมี ประวัติมีเรื่องราวที่น่าสงสาร เพราะว่า นางเป็นบุตรของฤาษีโคดมกับนางกาลอัจจนานะคะ แล้วนางที่ว่าน่าสงสารเพราะว่านางโดนแม่ตัวเองค่ะ สาปให้ต้องไปยืน เหนียวขาเดียว อ้าปากกินลมอยู่ที่ เชิงเขาจักรวาลนะคะ ที่สาเหตุโดนแม่สาปเช่นนี้เพราะว่านาง ได้ไป บอกความลับ ของแม่ให้กับพ่อตัวเองคือฤาษีโคดม ได้ทราบว่า นางกาลกัจจนาน่ะไปมีชู้กับพระอินทร์และก็พระอาทิตย์นะคะ พอฤาษีโคดมทราบก็โกรธมากก็เลยได้สาป ให้ นางกาลอัจจนาซึ่งเป็นแม่ของนางสวาหะกลายเป็นหินนะคะ แล้วต่อจากนั้นนางกาลอัจจนา ก็ได้มาสาปลูกตัวเองต่ออีกค่ะ สาปนางสวาหะให้ต้องไปยืน เหนี่ยวขาเดียวอ้าปากกินลมอยู่เชิงเขาจักรวาลนั่นไงล่ะคะ นี่แหละ ถึงแล้วก็บอกว่าถ้า คำสาปนี้ก็จะหมดไปก็ต่อเมื่อ นางสวาหะ มีลูกนะคะ มีลูกและคลอดลูกแล้วเท่านั้นคำสาปถึงจะหมดไปพอนี้เรื่องราวได้ทราบถึงพระอิศวรนะคะ พระอิศวรจึงได้ ให้บัญชาให้พระพายลงมา ซัดเทพอาวุธ3ชนิดเข้าไปในปากของนางสวาหะนะคะ อาวุธเทพ3ชนิดนั่นก็คือตรีคทาจักร แล้วนางสวาหะก็ตั้งครรภ์ถึง30เดือนเลยค่ะ แล้วก็ได้ พอถึง30เดือนก็ได้คลอด ลูกออกจากปากพุ่งออกจากปากกลายเป็น ซึ่งต่อมาก็คือ ได้ตั้งชื่อว่าหนุมานนั่นเองค่ะ นั่นคือเรื่องราวอันคร่าวๆที่เล่าให้ฟังนี้ถึงความน่าสงสารของนางสวาหะ ซึ่งเป็นหัวข้อในวันนี้มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ